แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้า มีเวลาให้คนเราอีกมากมาย พาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากิน ไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรน
คนเป็นคนย่อมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวย มีความรักเป็นเรื่องราวอันสดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินขวางหน้าข้ามไปเถอะไขว่คว้าความใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ
แม้ในค่ำคืนดวงดาวอันมืดมิดยังมีสิทธิ์คิดฝันอันเฉิดฉายดุจแสงเทียนนำทางสว่างไกลดุจหิ่งห้อยพรางพรายในค่ำคืนยืนเดียวได้ในความกลัวหลอกตัวเองเท่ากับเร่งรัดไปสู่ความ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะใหม่ก็อยู่ที่สนามบ้านข้าวสารนะคะ สนามแข่งรถ motocross ค่ะ ที่จังหวัดอุดรธานี วันนี้เลยค่ะมาอยู่กับพี่เปียวค่ะ ใหม่ได้ยินข่าวว่าพี่เขาได้ของเล่นชิ้นใหม่มา ใหม่ก็เลยมาถามพี่เขาว่า ของเล่นชิ้นใหม่ของพี่เปียวคืออะไรคะ
อ่าเป็นรถอเมริกันซูซูกิ
อืม
ปี สองพันสิบสาม นะครับ
นี่คันแรกของประเทศไทยเลยนี่
ใช่ก่อนใครเลยครับตอืนนี้
อ ม ยอดค่ะสุดยอด
<laughs> นำเข้ามาจากอ่าอเมริกาเลยนะครับ
อืมได้ยินข่าวว่าพี่เปียวชอบเล่นกีฬาอะไรผาดโผนเนี่ยมีเล่นอะไรบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วกีฬา extreme ผมชอบทุกอย่างนะครับแทบทุกชนิดเลยอ่าไม่ว่าจะเป็นออฟโรดเจ็ตสกี motocross หรือว่าตั้งแต่เด็กๆก็เล่น บี เอ็ม เอ็กซ์ มาก่อนครับ
อ่า แล้วมีอะไรที่ทำให้พี่เปียวภูมิใจบ้างไหมคะกีฬาที่เล่นมา
อ่าในกีฬา extreme ที่ภูมิใจครั้งหนึ่งเคยเคยเป็นตัวแทนทีมชาติไทยนะครับไปแข่งเจ็ตสกีชิงแชมป์เอเชียที่กัวลาลัมเปอร์นะครับครั้งนั้นก็ได้อันดับห้าของเอเชียมาครับ
อืม สุดยอดค่ะสุดยอดสุดยอดมากเลยค่ะนะ
<laughs>
ได้กลิ่นอะไรหอมๆอ่ะ อืม เดี๋ยวใหม่พาไปดูค่ะว่าพี่เขาทำอะไรกัน ตามมาเลยค่ะคุณลุงแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมน้อยบ้านข้าวสารนะครับหรือ อดิศักดิ์มณีพันธ์ครับ
วันนี้ลุงน้อยทำอะไรกินคะ
อ๋อเนื้อ โคขุนย่าง
ให้นักกีฬา
อ่าหมักสูตร ประจำตัวครับ
โหหอมน่ากินหนูขอกินด้วยคนนะคะ
ได้เลยครับทุกคนก็ได้ครับไม่ได้คนเดียวก็ได้ครับ
ยังนิรันดร์ได้ลงมือทำดีแล้วกลับถูกเปลวไฟความกลัวเผาตัวตน
แผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามถามหน่อยเคยข้ามไหม ไปยังฝั่งที่ตั้งฝันอันแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาครองลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะใหม่ก็อยู่กับพี่เปียวจนค่ำมืดแล้ว วันนี้ใหม่ก็ต้องขอลาพี่เปียวนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วทริปหน้านะคะ ใหม่จะพาท่านผู้ชมไปชมอะไรที่สนุกสนุกมันๆอย่างนี้อีกนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะทริปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
แค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ